หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
จากการที่กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในทุกยุคทุกสมัยนะคะ จึงไม่แปลกเลยที่จะมีผู้ผลิตมากมาย พยายามที่จะสร้างจุดขายให้กับผลิตภัณฑ์ ด้วยการโฆษณาว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ หรือว่าผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการเลือกใช้ก็คือ การที่ผู้ผลิตโฆษณาว่าผลิตภัณฑ์ของตนนั้นผ่านอย.นะคะ ก่อนอื่นอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าผ่านอย.เนี่ยหมายความว่าอาหารหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดเหล่านั้นเนี่ยค่ะสามารถรับประทานได้อย่างถูกสุขลักษณะ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ได้มีการรับรองผลนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟลดความอ้วนอาจจะยังไม่ได้มีการรับรองผลว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในปัจจุบันมีเครื่องดื่มหลายรูปแบบที่มีส่วนผสมของครีมและน้ำตาล สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าภาวะอ้วนได้มากขึ้นก็ได้ค่ะ